สวัสดีค่ะ พบกับครัวชนาภัทรค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาทำขนมเปียกปูนใบเตยค่ะ สูตรนี้นะคะบอกเลยว่าสูตรเป๊ะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำกันได้เลย ไม่ต้องลองผิดลองถูกนะคะ ไม่ต้องนำแป้งไปหยอดลงน้ำนะคะ เนื้อออกขนมออกมาแบบนี้เลยค่ะ นุ่มเด้งประมาณนี้เลยนะคะ ไม่เละด้วยค่ะ ทานกับมะพร้าวอ่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นมะพร้าวทึนทึกก็ได้นะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ไม่ใช้สีผสมอาหารผสมเลยนะคะ ใช้แต่สีใบเตยล้วนๆเลยนะคะ สีออกมาสวยน่ารับประทานแบบนี้นะคะ เนื้อขนมก็หนึบอร่อยเด้งแบบนี้นะคะ รสชาติหวานมันกำลังดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นใบเตยก่อนนะคะ สำหรับใบเตยนะคะ ให้เลือกตัวที่ใบที่มีสีเขียวเข้มแบบนี้นะคะ เพราะว่าสีขนมของเราเวลาที่เราทำออกมาแล้วนะคะ สีจะได้สวยนะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งสีผสมอาหารนะคะ เราจะใช้สีใบเตยจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ใบเตยนะคะนำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจะใช้อยู่ที่ สิบห้า ใบนะคะ เราจะนำมาตัดให้เป็นท่อนๆประมาณนี้นะคะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ หรือว่าจะเป็นมีดก็ได้ค่ะ เพื่อให้สะดวกต่อการนำไปปั่นนะคะ จะได้เวลาที่เรานำไปปั่นนะคะ ใบเตยของเราจะได้ละเอียดง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเราตัดใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำใบเตยตัวนี้นะคะ ไปปั่นกับน้ำปูนใสนะคะ สำหรับน้ำปูนใสนะคะ วันนี้เราใช้ปริมาณอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมนะคะ วิธีการทำน้ำปูนใสนะคะ เดี๋ยวจะให้ไว้นะคะ ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำไว้ได้เลย สำหรับท่านที่ทำขนมขายนะคะ สนใจที่จะทำขนมขายก็น้ำปูนใสสามารถทำเก็บไว้ได้ใช้ได้นานๆเลยนะคะ นำใบเตยตัวนี้นะคะ ไปปั่นกับน้ำปูนใสก่อนค่ะ
ตอนนี้เราก็ปั่นใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองด้วยกระชอนตาถี่นะคะ เราก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ ที่จะใช้ผสมกับตัวแป้งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาเตรียมส่วนผสมกันค่ะ มีน้ำใบเตยนะคะ ที่เราปั่นไว้เมื่อสักครู่นะคะ กับน้ำปูนใส หัวกะทิ น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ แป้งมันค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิป แล้วก็ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอแล้วนะคะ สำหรับอัตราส่วนปริมาณของส่วนผสมนะคะ จากนั้นเราก็จะเตรียมชามผสมมาหนึ่งใบนะคะ แล้วก็นำส่วนผสมนะคะ ใส่ลงในชามผสมค่ะ เริ่มต้นด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ เพื่อนๆ หาง่ายสะดวกแล้วก็ราคาถูกค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยหัวกะทิค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องตราอร่อยดีนะคะ เราก็จะบี้น้ำตาลนะคะ ให้ละลายกับกะทิก่อนนะคะ บี้น้ำตาลให้ละลายนะคะ ใช้มือใส่ถุงมือด้วยนะคะ เมื่อใช้มือบี้น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำใบเตยน้ำปูนใสที่เราปั่นไว้เมื่อสักครู่ค่ะ เทใส่ลงไปแค่นิดเดียวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยแป้งมันแล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้านะคะ ตัวแป้งนะคะ แล้วก็ตัวส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ให้ตัวแป้งละลายไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ใช้มือใส่ถุงมือในการคลุกเคล้านะคะ จะละลายง่ายนะคะ สะดวกที่สุดค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เทตัวน้ำใบเตยนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้มือคนส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ คนให้ถึงก้น ตัวชามผสมเลยนะคะ เพราะว่ากลัวน้ำตาลแล้วก็ตัวแป้งอาจจะนอนก้นได้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำขนมไปกวนค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟนะคะ ก่อนที่เราจะนำขนมลงเทนะคะ ก็ต้องกรองอีกรอบนึงนะคะ ด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ เพื่อให้เศษแป้งแล้วก็เศษน้ำตาลที่ไม่ละลายดีนะคะ ออกมาจากตัวเนื้อขนมนะคะ เวลาที่เรากวนขนมออกมาขนมของเราจะได้มีเนื้อที่ละเอียดและก็เนียนค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ สำหรับการกวนขนมเปียกปูนค่ะ แล้วเราก็ต้องคนตลอดนะคะห้ามหยุดมือนะคะ เพราะว่าถ้าหยุดมือขนมของเราอาจจะไม่เนียนนะคะ แล้วก็จะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ แล้วอาจจะไหม้ก้นได้นะคะ ต้องกวนตลอดนะคะ กวนให้ถึงก้นกระทะเลยนะคะ แนะนำนะคะ ให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ เพราะว่าขนมของจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็ต้องใจเย็นๆนะคะ เราจะกวนไปจนกว่าขนมของเราจะสุกนะคะ แล้วก็เนื้อแป้งใสนะคะ พอกวนมาได้สักพักหนึ่งขนมของเราก็เริ่มเป็นจับตัวกันเป็นก้อนเป็นไตนะคะ จะสังเกตเห็นว่าจะมีไตเล็กๆนะคะ ในส่วนของตัวแป้ง ขั้นตอนนี้เราต้องกวนให้ถึงก้นหม้อเลยนะคะ พอเรากวนมาได้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ขนมของเราก็เริ่มมีความหนืดมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องกวนให้เร็วหน่อยนะคะ เพื่อให้ขนมของเรานั้นไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็มีความเนียนนะคะ คนแบบนี้ค่ะ พลิกขนมไปมาแบบนี้นะคะ เอาด้านล่างขึ้นมาด้านบน เอาด้านบนลงไปด้านล่างแบบนี้นะคะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งขนมของเราจะสุกใสนะคะ ตอนนี้ยังมีสีขุ่นอยู่นะคะ ยังไม่ได้ที่ค่ะ ก็ยังต้องกวนไปเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเบาไฟลงนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการกวนค่ะ สังเกตเห็นนะคะว่าขนมของเราเริ่มมีความใสขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ความเหนียวหนืดนะคะ ก็ ก็จะมาพร้อมกับความใสนะคะ เมื่อขนมของเราเริ่มสุกนะคะ เริ่มที่จะใช้ได้นะคะ ก็จะมีความเหนียวความหนืดมากยิ่งขึ้นนะคะ สังเกตดูเนื้อขนมนะคะ ก็จะเริ่มมีความเหนียวหนืดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สีขนมก็จะสีสดมากขึ้นนะคะ มีความใสของตัวเนื้อขนมนะคะ เราก็จะกวนต่อไปเรื่อยๆค่ะ เวลาที่เรากวนต่อแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูเวลาที่ยกทัพพีขึ้นนะคะ ขนมจะไม่หยดลงมาเป็นสายนะคะ เมื่อยกทัพพีขึ้นขนมก็จะ ไม่หยดลงมาเป็นสายก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็ยกลงเทใส่ถาดตอนร้อนๆเลยนะคะ เราจะต้องกวนขนมให้ได้ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้ากวนขนมไม่ได้ที่เนี่ย เวลาที่ขนมเย็นตัวเนี่ย ขนมก็จะเละนะคะ ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ให้กวนแบบนี้เลยนะคะ สังเกตดูในคลิปได้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วนะคะ พอปิดไฟแล้วนะคะ เราก็เอาขนมนะคะ ลงใส่ในถาดได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ถาดที่เราใช้เป็นถาด ขนาด สิบคูณสิบ นิ้วนะคะ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ ก็เทขนมลงใส่ถาดตอนร้อนๆเลยนะคะ จากนั้นก็ให้รีบเกลี่ยขนมให้ทั่วถาดนะคะ สำหรับหน้าขนมนะคะ อาจจะไม่เรียบเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะ พอขนมสุกมาเนี่ย หน้าขนมก็จะเรียบเองค่ะ แต่พยายามเกลี่ยให้เสมอกันนะคะ ใช้ไม้พายเกลี่ยแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้ขนมเสมอกันนะคะ สูตรนี้นะคะจะใส่ถาด สิบคูณสิบ นิ้วนะคะ สูง หนึ่งจุดห้า นิ้วเนี่ยเต็มถาดพอดีนะคะ แล้วก็ความหนาของขนมก็จะพอดีด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพักขนมนะคะให้เย็นตัวสนิทเลยนะคะ ก่อนที่จะนำมาตัดนะคะ พอขนมเย็นตัวสนิทนะคะ หน้าขนมออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เรียบมากนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ขนมเซ็ตตัวดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ติดกับตัวถาดด้วยนะคะ สำหรับเครื่องเคียงของเราในวันนี้ที่จะทานกับขนมเปียกปูนใบเตยนะคะ ก็จะมีข้าวโพดหวานนะคะ ที่เราต้มไว้นะคะ การต้มข้าวโพดหวานไม่ต้องต้มนานนะคะ ต้มประมาณ ห้า นาทีพอนะคะ เม็ดข้าวโพดจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนขูดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนึ่งอยู่ที่ประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็มาโรยเกลือนะคะ นิดหน่อยเพื่อเพิ่มความเค็มนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ไม้บรรทัดในการทาบตัดขนมนะคะ เพื่อให้ขนมของเรานั้นตัดออกมาแล้วมีเส้นที่ตรงนะคะ ก็ทำตามคลิปได้เลยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดยาวนะคะ ทาบก่อนตัดนะคะ แล้วก็แบ่งขนมให้ได้ชิ้นที่ประมาณเท่าๆกันค่ะ สำหรับสูตรนี้แนะนำเลยนะคะ ให้ทำกินหรือว่าทำขายก็ได้นะคะ ขนมออกมาเนื้อดีมากๆเลยค่ะ เนื้อไม่เละนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยพอดีมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะตัดอีกด้านหนึ่งนะคะ สีก็สวยด้วยนะคะ สังเกตดูนะคะ สีเขียวสดสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักขนมใส่จานนะคะ จัดจานกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนื้อขนมก่อนนะคะ ว่าเนื้อขนมเวลาที่เซ็ตตัวเย็นตัวแล้วนะคะ ตักออกมาเป็นชิ้นนะคะ เนื้อขนมจะเป็นยังไงนะคะ สังเกตดูนะคะ เนื้อขนมนิ่มหนึบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่เละด้วยนะคะ อยู่ทรงแบบนี้เลยค่ะ นำวางเรียงจัดใส่จานได้เลยนะคะ ไม่ติดกับถาดด้วยนะคะ ขนมเซ็ตตัวดีมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะโรยด้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ข้าวโพดหวานนะคะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับตัวขนมไปมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครที่จะทำขายนะคะ ก็สามารถจัดใส่กล่องได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะจัดใส่กล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าเวลาที่เราทำขายเนี่ยจัดใส่กล่องออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมเปียกปูนใบเตยของเราในวันนี้ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ อยากให้ลองนำสูตรนี้ไปทำกันดูนะคะ จะลองลองทำทานหรือว่าลองทำขายก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าทำออกมาแล้วนะคะ สูตรเป๊ะมากๆนะคะ ไม่ต้องได้ลองผิดลองถูกแล้วค่ะ ชั่งอัตราส่วนผสมตามที่เราได้ให้ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองจัดใส่กล่องกันค่ะ ก็ตักใส่กล่องประมาณกล่องละสองชิ้นก็ได้นะคะ รองกล่องด้วยใบตองแบบนี้นะคะ สีสวยมากๆเลย พอเราตักใส่กล่องแล้วนะคะ จะขายอยู่ที่กล่องละ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ บาทก็ได้แล้วแต่พื้นที่นะคะ กำไรได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าต้นทุนไม่เยอะค่ะสำหรับขนมเปียกปูนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะตกแต่งด้วยมะพร้าวขูดนะคะ แล้วก็ข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดหวานที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่นะคะ เพื่อเพิ่มความน่ารับประทานให้กับขนมของเราค่ะ นำมะพร้าวอ่อนวางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำข้าวโพดหวานนะคะ วางไว้บนมะพร้าวค่ะ นี่นะคะ เพิ่มความน่ารับประทานให้กับขนมค่ะ ทำให้ผู้พบเห็นอยากซื้อนะคะ ไปรับประทานนะคะ ก็กล่องนี้ขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามครัวชนาภัทรด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ